สังคมผู้สูงอายุเคยเป็นเรื่องยาวไกลนะครับ แต่ว่ารู้ตัวอีกทีนึงประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าโดยเฉลี่ยคนไทยมีอายุประมาณ สี่สิบจุดหนึ่ง ปี นั่นหมายความว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้า คนไทยมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเข้าสู่วัยเกษียณ ที่น่ากังวลก็คือไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนาประเทศแรกๆของโลกครับ ที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ ในขณะที่ยังติดกับดักรายได้ปานกลางอยู่ รายการ Key Message ได้เรียบเรียงข้อมูลจากงานวิจัยของ เค เค พี Research และธนาคารแห่งประเทศไทยมาสรุปให้ฟังนะครับว่าปัญหาที่ตามมาของการเพิ่มขึ้นของสังคมผู้สูงอายุมีอะไรบ้าง ทำไมถึงสามารถสะเทือนต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศในอนาคตได้ รวมถึงสวัสดิการที่หลายคนหวังพึ่งพาในบั้นปลายชีวิตนั้นดีพอหรือยัง เมื่อเปรียบเทียบสัดส่วนผู้สูงอายุไทยกับประเทศในอาเซียนนะครับ จะพบว่าตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาไทยมีสัดส่วนผู้สูงอายุสูงที่สุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือประเทศสิงคโปร์ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และเวียดนามที่เริ่มมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ แต่ว่าถึงอย่างนั้นประชากรมากกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเวียดนามก็ยังเป็นวัยแรงงานอยู่นะครับ ตรงข้ามกับประเทศไทยที่นอกจากเราจะมีสัดส่วนประชากรวัยแรงงานลดลงแล้ว ไทยยังนับเป็นประเทศที่สองของอาเซียนรองจากสิงคโปร์ที่ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ หรือว่ามีประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมีคนอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเกิน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ แต่ว่าการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ของไทยมันต่างจากประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียอย่างญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และสิงคโปร์ ตรงที่ประเทศเหล่านั้นครับล้วนเป็นประเทศที่มีประชากรที่มีรายได้สูง ส่วนไทยยังไม่หลุดพ้นจากการเป็นประเทศกำลังพัฒนา หรือว่าเรียกได้ว่าเป็นประเทศที่แก่ก่อนรวย ผลการศึกษาของศูนย์วิจัยกสิกรไทยพบนะครับว่าจำนวนผู้สูงอายุไทยที่มีรายได้เฉลี่ยต่อปีในระดับปานกลางถึงระดับสูงมีสัดส่วนไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลืออีกกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีรายได้เฉลี่ยต่อปีในระดับปานกลางถึงระดับต่ำ ซึ่งมันสวนทางกับสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือว่าสสช ที่แนะนำว่าการจะมีชีวิตที่สุขสบายในยามชรานั้น ผู้สูงอายุในเขตเมืองควรจะต้องมีเงินออมประมาณ สี่ ล้านบาทนะครับส่วนถ้าเป็นผู้สูงอายุในเขตชนบทต้องมีเงินออมประมาณ สองล้านแปดแสนบาท แต่ความเป็นจริงผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยครับ มีบั้นปลายชีวิตโดยไม่มีเงินเก็บ ต้องพึ่งพาภาครัฐและก็ครอบครัวมากขึ้น รวมทั้งมีผู้สูงอายุอีกจำนวนมากที่ต้องดิ้นรนทำมาหากินเพื่อเลี้ยงตนเอง เพราะว่าไร้คนดูแล ตามรายงานสถานการณ์ผู้สูงอายุไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระบุนะครับว่ามีถึง หนึ่งจุดสาม ล้านครัวเรือนที่มีผู้สูงอายุอาศัยอยู่เพียงลำพัง ขณะที่อีก หนึ่งจุดสี่ ล้านครัวเรือนมีเฉพาะผู้สูงอายุอาศัยอยู่ด้วยกัน โดยไม่มีคนวัยอื่นอาศัยอยู่ในบ้านด้วยเลย ดังนั้นสิ่งที่ดูจะเป็นความท้าทายอันดับต้นๆของประเทศไทย จึงหมายถึงการสร้างระบบสวัสดิการเพื่อดูแลคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุควบคู่ไปกับการรักษาการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศที่จะได้ส่งผลกระทบในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการขาดแคลนกำลังแรงงานที่จำเป็นการลงทุนตลอดจนภาระการคลังของรัฐบาลในอนาคต สิบ ปีต่อจากนี้ครับโครงสร้างทางเศรษฐกิจไทยจะเปลี่ยนไปอย่างมากตามโครงสร้างประชากรที่มากกว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะเข้าสู่วัยเกษียณและเตรียมเกษียณและในปี สองพันห้าสิบ คนไทยทุกๆสามคนครับจะเป็นคนที่มีอายุ หกสิบห้า ปีหนึ่งคนสิ่งที่ตามมาคือการบริโภคจะเริ่มชะลอตัวลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับและการขาดแคลนแรงงานจะซ้ำเติมให้ไทยดึงดูดการลงทุนได้น้อยลงรวมถึงธุรกิจดั้งเดิมที่เคยเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยเช่นรถยนต์อาหารและเครื่องดื่มรวมถึงเสื้อผ้าจะไม่สามารถขยายตัวได้ดีเหมือนเดิมมีเพียงบางธุรกิจที่จะเติบโตตามแนวโน้มสังคมผู้สูงอายุนะครับเช่นอุตสาหกรรมยาสุขภาพโรงพยาบาลธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับที่อยู่อาศัยและบริการอื่นๆแต่ว่าเมื่อพิจารณาความสำคัญของอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มหดตัวจากการเปลี่ยนรูปแบบการบริโภคของผู้สูงอายุโดยรวมสินค้าและบริการจากอุตสาหกรรมเหล่านี้มีขนาดใหญ่ครับมีขนาดใหญ่ถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของการบริโภคในประเทศหรือว่าคิดเป็นกว่า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ผลจากการหดตัวของการบริโภคในส่วนนี้ครับเพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะฉุดรั้งให้เศรษฐกิจไทยเติบโตต่ำลงไปประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากระดับเฉลี่ยปัจจุบันที่เติบโตเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับซึ่งจะเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการเติบโตในระยะข้างหน้าของเศรษฐกิจไทยโดยรวมยิ่งไปกว่านั้นครับโครงสร้างประชากรของไทยที่เปลี่ยนไปเป็นสังคมสูงอายุจะทำให้การผลิตของไทยถูกแรงกดดันจากทั้งปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่จะทำให้ต้นทุนแรงงานของไทยอยู่ในระดับที่สูงเมื่อเทียบกับประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆและผลิตภาพแรงงานที่ลดลงเนื่องจากแรงงานส่วนใหญ่ที่เริ่มเข้าสู่ภาวะสูงวัยมีข้อจำกัดทางกายภาพและก็ศักยภาพในการเรียนรู้โดยกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ ประเมินนะครับว่าเฉพาะปัจจัยด้านการลดลงของกำลังแรงงานจะทำให้เศรษฐกิจไทยมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยลดลงอีก ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันห้าสิบ ขณะเดียวกันโครงสร้างประชากรที่คนส่วนใหญ่เริ่มเข้าสู่วัยเกษียณและก็พึ่งพารายได้หลักจากดอกเบี้ยเงินฝากจะส่งผลให้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆไม่ค่อยได้ผลมากนักครับไม่ว่าจะผ่านมาตรการการใช้จ่ายภาครัฐหรือมาตรการด้านภาษีเพราะว่าคนวัยเกษียณไม่ใช่คนกลุ่มที่จะได้รับประโยชน์จากมาตรการโดยตรงรวมถึงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางเพื่อกระตุ้นให้คนใช้จ่ายเงินหรือว่าให้กู้เงินเพื่อลงทุนก็อาจจะไม่ได้ผลเต็มที่เช่นกันนะครับจากพฤติกรรมการบริโภคที่ใช้จ่ายน้อยลงของผู้สูงอายุ อีกทั้งการลงทุนภาครัฐโดยเฉพาะการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่ส่วนหนึ่งมีเป้าหมายหนึ่งเพื่อดึงดูดให้เกิดการลงทุนในภาคเอกชนแต่เมื่อตลาดในประเทศเริ่มถึงจุดอิ่มตัวประสิทธิภาพในการดึงดูดให้เกิดการลงทุนภาคเอกชนก็จะลดลงที่สำคัญภาระการคลังจะเพิ่มสูงขึ้นจากค่าใช้จ่ายด้านรัฐสวัสดิการ ในปี สองพันสามสิบ นะครับอัตราการเป็นภาระของผู้สูงอายุหรือว่าอัตราส่วนเปรียบเทียบระหว่างประชากรหลังเกษียณเทียบกับคนวัยทำงานของไทยจะเพิ่มขึ้นเป็น สาม มสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าคนทำงานต้องรับภาระจากผู้สูงอายุมากขึ้นเกือบ สอง เท่า ขณะเดียวกันภาระของภาครัฐเกี่ยวกับสวัสดิการของผู้สูงอายุทั้งด้านการครองชีพและด้านสาธารณสุขก็จะเพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ อีกทั้งยังมีแนวโน้มที่จะมีรายได้ลดลงจากฐานภาษีของคนในวัยทำงานที่น้อยลง และก็ส่งผลให้พื้นที่ในการดำเนินนโยบายการคลังลดลงไปด้วย ทั้งในแง่การจัดสรรเงินเพื่อการลงทุนพัฒนาศักยภาพเศรษฐกิจในระยะยาว และในแง่การใช้จ่ายเพื่อประคับประคองเศรษฐกิจในระยะสั้นเมื่อประเทศเจอกับวิกฤต สำหรับปัญหาการขาดแคลนแรงงานหลายประเทศได้นำนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตนะครับ เช่นญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ที่ใช้นวัตกรรมหุ่นยนต์ในภาคอุตสาหกรรมเพื่อทดแทนแรงงานคนและก็ช่วยแก้ปัญหาความไม่สอดคล้องกันระหว่างแรงงานที่เข้าสู่ตลาดกับความต้องการของแรงงานของตลาด โดยเอาเทคโนโลยีมาเสริมในงานที่แรงงานไม่ถนัด หรือว่างานที่ต้องอาศัยความแม่นยำหรือว่าต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ๆสอดคล้องกับผลการศึกษาบางชิ้นที่พบว่าประเทศที่มีสัดส่วนผู้สูงอายุมาก แต่ยังคงมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจสูง เพราะว่าส่วนหนึ่งมีการใช้เทคโนโลยีทดแทนแรงงาน และก็เน้นนโยบายพัฒนาด้านแรงงาน เพื่อช่วยให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนได้อย่างยั่งยืน โดยทาง เค เค พี Research ยังเสนอให้ภาครัฐปฏิรูปกฎหมายเคลื่อนย้ายแรงงานระหว่างประเทศ ให้แรงงานมีฝีมือสามารถเข้ามาทำงานในประเทศได้ ซึ่งล่าสุดไทยได้เปิดตัววีซ่าประเภท Long Term Resident Visa หรือว่า แอล ที อาร์ Visa ให้นักลงทุนที่มีรายได้สูง หรือว่าแรงงานต่างชาติที่มีทักษะสูง สามารถพำนักในประเทศไทยได้ถึง สิบ ปี พร้อมตั้งเป้าดึงดูดให้ผู้มีความสามารถเข้าสู่ประเทศไทยให้ได้กว่า หนึ่ง ล้านคนในช่วง ห้า ปีข้างหน้า อีกแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจครับคือการขยายอายุเกษียณ แม้จะเป็นนโยบายที่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ถาวรนะครับ แต่ว่าหลายประเทศก็นิยมใช้เพื่อช่วยชะลอผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ เช่นสิงคโปร์ที่เพิ่มอายุเกษียณจาก หกสิบห้า เป็น หกสิบเจ็ด ปี และเกาหลีใต้ขยายอายุเกษียณจาก ห้าสิบห้า ปี เป็น หกสิบ ปี ส่วนญี่ปุ่นจะให้ผู้สูงอายุทำงานได้จนถึงอายุ หกสิบห้า ปี จากเดิมที่ หกสิบสอง ปี ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนไทยยังอยู่ระหว่างการเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาให้ขยายอายุเกษียณของแรงงานในสถานประกอบการจาก ห้าสิบห้า เป็น หกสิบ ปีนะครับนอกจากนี้นโยบายที่ต้องทำควบคู่กันไปคือสนับสนุนให้บริษัทจ้างงานผู้สูงอายุและจัดหางานให้เหมาะสมกับแรงงาน เหมือนกรณีสิงคโปร์ที่ให้เงินสนับสนุนแก่บริษัทที่จ้างผู้สูงอายุให้ทำงานต่อ แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าลูกจ้างต้องเข้าร่วมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเท่านั้น โครงการนี้จึงไม่ครอบคลุมกลุ่มที่ประกอบอาชีพอิสระครับคล้ายคลึงกับประเทศญี่ปุ่นที่ให้เงินสนับสนุนแก่บริษัทที่จ้างงานผู้สูงอายุ โดยจัดตั้ง Silver Human Resource Center เพื่อช่วยให้ผู้สูงอายุทำงานช่วงสั้นลง หรือว่าทำงานที่ใช้ศักยภาพน้อยลง แน่นอนว่าประเด็นทางเศรษฐกิจของประเทศเป็นเรื่องสำคัญครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญไม่แพ้กันคือการดูแลสภาพความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุ ให้พวกเขาสามารถชราได้อย่างไม่ต้องกังวล ซึ่งเมื่อพูดถึงสวัสดิการของผู้สูงอายุ นอกจากส่วนลดการเดินทางโดยขนส่งสาธารณะต่างๆ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นหนึ่งในสวัสดิการที่ภาครัฐดำเนินเรื่อยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ผ่านการให้เงินยังชีพตามช่วงอายุโดยเริ่มตั้งแต่ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท ไปตลอดจนกว่าจะสิ้นอายุอย่างไรก็ตามครับ หากเปรียบเทียบกับราคาข้าวของเครื่องใช้ในปัจจุบัน เงินจำนวนดังกล่าวนั้นนับว่าน้อยเกินไปมากครับ สำหรับการดำรงชีวิตให้อยู่รอดตลอดทั้งเดือน ดังนั้นหากไม่ทำงานหาเลี้ยงตนเองเพื่อเพิ่มเติมรายได้ รายได้หลักของผู้สูงอายุส่วนใหญ่ โดยเฉพาะในครัวเรือนที่มีฐานะยากจน จึงหนีไม่พ้นต้องพึ่งพาเงินจากลูกหลาน และเป็นผลให้คนหนุ่มสาวทำงานจำนวนมากต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในการดูแลครอบครัว ควบคู่ไปกับการเริ่มสร้างตัว ที่ผ่านมาพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านต่างก็มีการพยายามผลักดันให้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นนะครับเป็น สามพัน แต่ว่าปัจจุบันก็ยังไม่เป็นผลครับ งานวิจัยจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พบนะครับว่าในช่วงสถานการณ์โควิดปี สองพันยี่สิบ มีผู้สูงอายุยากจนเพิ่มขึ้นในหลายจังหวัดและส่วนใหญ่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับโดยระดับเบี้ยยังชีพขั้นต่ำที่จะทำให้ผู้สูงอายุกลุ่มยากจนที่สุดพ้นจากความยากจนได้จะต้องไม่ต่ำกว่า สองพัน บาทต่อเดือนและในทางปฏิบัติมีความเป็นไปได้ที่เพิ่มให้เป็น สามพัน บาทต่อเดือน แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ เราไม่อาจมองข้ามปัญหาที่ว่างบประมาณในการจัดสรรสวัสดิการดังกล่าวจะต้องเพิ่มขึ้น โดยปีที่ผ่านมารัฐใช้งบประมาณกว่า เจ็ดจุดห้า แสนล้านบาท หรือว่าคิดเป็นกว่า สี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สำหรับการดูแลผู้สูงอายุ
และคาดว่าปี สองพันสามสิบสาม ที่ไทยจะเข้าสู่สังคมสูงอายุระดับสุดยอด หรือ Super Age Society
อาจจะใช้งบประมาณถึง หนึ่ง ล้านล้านบาท ซึ่งนับว่าเป็นภาระทางการคลังที่สูงมาก หากรัฐบาลยังมีรายได้เท่าเดิมแบบนี้นะครับ ทางคณะวิจัยของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จึงเสนอให้รัฐหาแหล่งรายได้สำคัญผ่านระบบบำนาญแห่งชาติเพิ่มเติมด้วยการขยายฐานภาษี เก็บภาษีจากฐานทรัพย์สินและลดนโยบายที่เอื้อให้กับคนรวย ซึ่งจะกลายเป็นกลไกสำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจในสังคมลง และก็ช่วยออกแบบระบบบำนาญแห่งชาติให้ยกระดับมาตรฐานการครองชีพขึ้นไปได้ถึงครัวเรือนละ หกพัน บาทต่อเดือน หรือว่าประมาณ สองร้อย บาทต่อวัน ผ่านการให้ผู้ทำงานนอกระบบสามารถทำการออม และก็ให้รัฐบาลร่วมสมทบการออมในสัดส่วนเดียวกันได้ ทั้งนี้ครับหลายปีที่ผ่านมารัฐบาลได้มีการจัดตั้งกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอช เพื่อเป็นเครื่องมือในการออมของประชาชนหลักการสำคัญของกอช คือคนไทยอายุ สิบห้าถึงหกสิบ ปี สามารถสมัครเข้าเป็นสมาชิกได้ และสมทบเงินขั้นต่ำครั้งละ ห้าสิบ บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อปี โดยกอช จะสมทบเงินให้สมาชิกตามช่วงวัยตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่สมาชิกออมในแต่ละครั้งนะครับ โดยเมื่ออายุครบ หกสิบ ปี กอช ก็จะจ่ายเงินบำนาญให้สมาชิกเป็นรายเดือน เพื่อให้สมาชิกในกองทุนมีเงินบำนาญไว้ใช้ในวัยชราจนกว่าจะเสียชีวิตซึ่งหากสมาชิกสมทบเงินเต็มจำนวน หนึ่ หมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อเนื่องเป็นเวลา สี่สิบห้า ปี เมื่ออายุครบ หกสิบ ปี ก็จะมีเงินบำนาญประมาณ เจ็ดพัน บาทต่อเดือนครับ แต่คำถามที่ตามมาคือเมื่อรายได้ยังไม่พอกับรายจ่ายแบบนี้ คนไทยจะนำเงินส่วนไหนมาใช้สำหรับการออม แต่ถ้าหากพิจารณาอย่างอื่นนอกจากเงินยังชีพหรือว่าเงินบำนาญนะครับ แม้กระทั่งสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐาน เช่นระบบขนส่งสาธารณะ ไทยก็ยังมีการพัฒนาเพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุในระดับที่น้อยมากอยู่นะครับ เห็นได้จากจำนวนรถเมล์ที่ให้บริการในกรุงเทพทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสี่ สาย พบว่ามีเพียงแค่ ห้าสิบแปด สายเท่านั้นครับ ที่มีรถชานต่ำหรือว่ามีเพียง หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า คัน และก็ยังไม่นับพื้นที่ต่างจังหวัดที่ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะให้บริการไม่ครอบคลุม การเดินทางก็เป็นไปอย่างยากลำบากด้วย การเป็นสังคมผู้สูงอายุของไทยจึงยังนับว่ามีความท้าทายอยู่มากที่จะต้องเร่งแก้ไข และก็ดำเนินการเพื่อลดผลกระทบที่มีแนวโน้มจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ หากประเทศไทยเราก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุในระดับสุดยอดนะครับ ในวันนี้มันจึงเป็นเพียงแค่ก้าวแรกเท่านั้น แต่เป็นก้าวแรกที่สามารถชี้ชะตาได้ครับว่าอนาคตของประเทศจะเป็นอย่างไร ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message แล้วก็แลกเปลี่ยนความเห็นหรือว่าข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ